คุณเคยได้ยินไหมครับว่าการจ้างคนเก่งหนึ่งคนเนี่ยดีกว่าจ้างคนไม่เก่งหนึ่งร้อยคนมารวมตัวกันครับเคยสังเกตไหมครับว่าหลายครั้งเวลาบริษัทต่างๆนะครับนับว่าพนักงานคนนี้ควรจะได้รับโบนัสไหมหรือว่าพนักงานคนนี้ทำงานดีไหมเรากลับไปนับเรื่องจำนวนชั่วโมงครับว่าคนนี้มาสายไหมมาตรงเวลาหรือเปล่าหรือหลายครั้งครับเวลาเราจะไปจ้างใครสักคนทำงานให้เราเรากลับไปดูว่าเขาเนี่ยจะทำงานให้คุณกี่ชั่วโมงคำถามคือจำนวนชั่วโมงมันสะท้อนถึงผลงานจริงๆเหรอเรื่องเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่บริษัทชั้นนำระดับโลกนะครับอย่างเช่น Google เนี่ยมองข้ามไปนานมากแล้วแต่หลายๆบริษัทครับยังติดกับดักในเรื่องของจำนวนชั่วโมงและเวลาอยู่เรื่องราวเป็นยังไงคุณได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆมุมมองของการบริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องดีครับถ้าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้อย่างเช่นในหลายตอนก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปว่า Google ครับมีวิธีพัฒนาบุคลากรยังไงให้พนักงานเขาเนี่ยกลายเป็นพนักงานระดับหัวกะทิของโลกนะครับในหัวข้อที่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาพัฒนาตัวเองกันยังไงถ้าใครสนใจนะครับเรื่องนี้เขียนโดย เอช อาร์ ของ Google ครับใครยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้ดังนั้นตอนนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวเองที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกในวันนี้ครับผมอยากชวนพูดคุยนะครับถึงเรื่องของการทำงานอย่างหนึ่งที่หลายๆบริษัทเนี่ยยังติดอยู่ในกับดักนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการนับจำนวนเวลาในการทำงานคำถามคือการนับชั่วโมงในการทำงานครับผิดไหมคำตอบคือไม่ได้ผิดนะครับแล้วจริงๆก็เป็นเรื่องดีด้วยแต่คุณต้องแยกให้ออกครับว่าคนที่กำลังทำงานให้คุณงานชิ้นนั้นมันเป็นยังไงย้อนกลับไปนะครับในสมัยอดีตก่อนสมัยที่เป็นยุคอุตสาหกรรมการทำงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนับชั่วโมงครับเพราะว่าผลงานของบริษัทครับผลผลิตของโรงงานสะท้อนโดยตรงนะครับแปรผันโดยตรงกับการทำงานของพนักงานนั่นก็คือถ้าพนักงานมาทำงานเยอะขึ้นผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะครับสมมุติรายการผลิตผมนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับถ้าพนักงานมาสายกันสักชั่วโมงหนึ่งผมก็จะผลิตได้น้อยลงนั่นคือเหตุผลนะครับว่าการที่พนักงานเหล่านั้นครับมาทำงานได้ตรงเวลานั้นจะทำให้ผลผลิตของผมมากขึ้นซึ่งผลผลิตมากขึ้นก็สะท้อนถึงกำไรที่มากขึ้นไปด้วยครับแต่นั่นคือเรื่องของสมัยก่อนครับสมัยยุคอุตสาหกรรมสมัยโน่นนะครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองปัญหาก็คือว่าทุกวันนี้ครับงานหลายงานครับไม่ได้เป็นงานแบบนั้นแล้วคือแน่นอนครับปัจจุบันเนี่ยงานแบบนั้นก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆงานเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับงานที่สร้างมูลค่าให้เยอะมากสมัยนี้ครับก็คืองานครีเอทีฟใช่ไหมครับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ถามจริงๆนะครับเราสามารถกำหนดให้ตัวเองได้ไหมครับว่าจะให้ความคิดสร้างสรรค์แล่นกี่โมงบางทีมันอาจจะแล่นตอนเที่ยงคืนบางทีอาจจะแล่นตอนเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ทุกคนครับสิ่งที่หลายๆบริษัทยังทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือบังคับให้พนักงาน มาทำงานนะครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นแล้วก็บังคับว่าช่วงเวลาแปดโมงถึงเที่ยงเนี่ยต้องมีความคิดสร้างสรรค์ออกมาแล้วเที่ยงถึงบ่ายโมงครับช่วงนั้นก็อย่าเพิ่งให้มีความคิดออกมานะเดี๋ยวรอให้ความคิดสร้างสรรค์ออกมาอีกทีตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นคำถามคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอและที่สำคัญนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับมันยังเป็นเรื่องอื่นๆด้วยเช่นสมมุติผมเนี่ยเคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนใช่ไหมครับเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ยบางทีมันติดปัญหาครับแต่ว่าเราเนี่ยยังแก้ปัญหาไม่ได้ในวินาทีนั้นในเวลานั้นบางทีลงไปกินข้าวบางทีไปเล่นกีฬากับเพื่อนแล้วเราก็คิดออกเหมือนกันและที่แน่นอนที่สุดครับในกลุ่มคนที่ทำงานแบบนี้ครับหลายครั้งสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันคิดออกตอนเวลานอนครับเวลากำลังจะนอนบางทีเราก็เปิดคอมพิวเตอร์ออกมานะครับแล้วก็นั่งทำงานตรงนั้นเพราะเรากำลังคิดออกแต่มันจะเป็นยังไงครับถ้าเราบอกว่าให้พนักงานทุกคนเนี่ยมาเข้างานตรงเวลานะครับแปดโมงถึงเที่ยงจากที่ผมนะครับมีโอกาสไปคุยกับผู้บริหารหลายๆบริษัทนะครับในยุคนี้นะครับเราพบว่าหลายครั้งเนี่ยการที่ strict เวลามากเกินไปเช่นให้พนักงานมาเข้างานแปดโมงครึ่งทำให้พนักงานบางส่วนครับพนักงานที่เป็นคนครีมครีมนะครับคนดีๆคนเก่งๆของบริษัทเลยมี productivity ครับหรือว่าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การทำผลงานเนี่ยได้น้อยลงเหตุผลง่ายๆนะครับก็เป็นเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเขาคิดอะไรออกตอนดึกเช่นตีสองนะครับบางทีเขาเปิดขึ้นมาครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำงานกันตอนนั้นจนเสร็จเลยฮะบางทีเสร็จหกโมงเช้าแบบนี้ก็มีซึ่งบริษัทของเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเคยเปลี่ยนนะครับจากตอนแรกที่ไม่ได้ strict เวลาเข้างานครับกลายเป็นต้องมาตอกบัตรแปดโมงครึ่งใครมาสายหักเงินเดือนมันกลายเป็นว่าพนักงานหลายคนครับบางทีคิดงานออกตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสายแต่พอเขาเปลี่ยนกฎเกณฑ์ครับกลับมาให้ยืดหยุ่นเหมือนเดิมครับก็คือเข้างานเนี่ยกี่โมงก็ได้แล้วก็บวกเวลาไปเนี่ยก็คือเก้าชั่วโมงเช่นมาเข้างานสิบโมงนะครับก็ออกช้าหน่อยเท่านั้นเองมันทำให้ productivity ในบริษัทเขาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับแต่ว่าฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับผมไม่ได้กำลังบอกว่าทุกบริษัทจำเป็นที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยยืดหยุ่นในเวลาเข้างานหรือว่ามาทำงานสายได้เพียงแค่ว่าเรื่องของการตอกบัตรเข้างานครับการนับเวลาเข้างานให้เริ่มพร้อมกันจบพร้อมกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยยุคอุตสาหกรรมแล้วหรือเปล่ายุคสมัยนี้หลายอย่างมันเปลี่ยนไปครับสมัยก่อนรถไม่ได้ติดขนาดนี้หลายบริษัทนะครับเริ่มเปลี่ยนเวลาเข้างานนะครับบอกว่าแทนที่จะเข้างานแปดโมงครึ่งเปลี่ยนเป็นเก้าโมงครึ่งนะครับก็แล้วแต่บริษัทเหตุผลหนึ่งที่เขายอมเปลี่ยนเพราะว่าช่วงแปดโมงครึ่งเนี่ยตอนนั้นนะครับรถติดมากแล้วก็ตอนเลิกงานนะครับสี่โมงครึ่งห้าโมงเย็นเนี่ยรถก็ติดมากเหมือนกันพอขยับเวลาครับกลายเป็นเก้าโมงออกทุ่มหนึ่งเนี่ยรถก็ติดน้อยลงพนักงานก็ใช้เวลาอยู่ในถนนน้อยลงครับมีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีเวลาอยู่ที่บริษัทมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็วินกันทุกฝ่ายดังนั้นผมไม่ได้กำลังจะบอกนะครับว่าให้คุณเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานเป็นแบบไหนหรือว่าแบบไหนดีกว่ากันแบบไหนไม่ดีกว่ากันเพียงแค่ว่าวันนี้ครับผมอยากจะมาให้มุมมองครับแล้วก็ย้ำเตือนไว้ว่ารูปแบบของคนที่ประสบความสำเร็จในอดีตใช้กับความสำเร็จในปัจจุบันไม่ได้ใช้กับการบริหารงานในปัจจุบันและก็ในอนาคตไม่ได้ด้วยยกตัวอย่างเช่น Google นะครับบริษัทชั้นนำครับที่เป็นบริษัทระดับโลกเนี่ยเขาก็มีมุมมองในเรื่องนี้แตกต่างออกไปครับก็คือพนักงานในส่วนของที่เป็น customer support ครับหรือว่าคนที่ต้องโทรคุยกับลูกค้า ก็จะมีตารางนะครับเวลาที่มาเข้าเป็นกะเป็นกะ เพราะว่าต้องทำงานตรงเวลาเพราะลูกค้าโทรมาเวลานั้น แต่พนักงานบางส่วนครับพนักงานแผนกอื่นๆ ที่มีความจำเป็นลดหลั่นกันไปเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาเข้างานตรงเวลา โดยที่ Google ครับมีอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเปิดเผยออกมา นั่นก็คือการวัดผลนะครับโดยรูปแบบของ โอ เค อาร์ หลายครั้งนะครับเราจะได้ยินเรื่องของ เค พี ไอ ก็คือเรื่องของการวัดผลใช่ไหมฮะ เค พี ไอ เนี่ยก็คือ Key Performance Indicator ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับและทำได้ตรงตามเป้าไหม แต่ว่าของ Google ครับจะใช้ในสิ่งที่เรียกว่า โอ เค อาร์ หรือว่า Objective Key Result ซึ่งจะแตกต่างออกไปจาก เค พี ไอ นะครับ อธิบายให้ฟังง่ายๆ ก็คือ Objective Key Result เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ทั้งทีมครับทั้งแผนกเนี่ยมาคุยกันว่า Objective นะครับของงานเนี่ยเราเนี่ยอยากได้อะไรออกมาในช่วงเวลานี้กันแน่ เพราะบางทีเวลากำหนด เค พี ไอ ครับมันกำหนด เค พี ไอ เนี่ยโดยการที่เราพอจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ ดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ยแผนการในอนาคตระยะยาวของเราครับ เราอยากให้บริษัทเนี่ยไปถึงจุดนั้นนะครับ บางทีในอนาคตมันไม่แน่นอน เราอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ ๆ มาก็ได้ ซึ่งไอเดียใหม่ๆ เวลาคิดขึ้นมาครับ ถ้าสมมติมันไม่ได้อยู่ใน เค พี ไอ เดิมของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปทำมันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปไม่ถึง เค พี ไอ ก็จะไม่ได้โบนัสก็จะโดนตัดเงินเดือนไป เราก็จะไม่ทำครับ ถึงแม้จะเป็นไอเดียที่ดีก็ตาม แต่ว่า โอ เค อาร์ เนี่ยคือคุยกันถึงเรื่องของ Objective ครับ ก็คือว่าเป้าหมายสูงสุดนะครับของแต่ละทีมคืออะไร ดังนั้นมันมีการที่จะปรับเปลี่ยนกันได้ มีการที่จะพูดคุยกันได้ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดของ โอ เค อาร์ กับ เค พี ไอ เนี่ยเป็นยังไงนะครับ และทำไม Google ถึงเปลี่ยนวิธีการวัดผลจาก เค พี ไอ เป็น โอ เค อาร์ เดี๋ยวเรื่องนี้โดยละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งดังนั้นตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีกครับ ตอนนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังหาวิธีทำธุรกิจของตัวเองอยู่ หรือกำลังวุ่นวายนะครับกับการบริหารจัดการลูกน้องเขาจะได้มีไอเดียดีๆแบบนี้ไปดูกันครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ